วันนี้ลดพื้นที่แต่มีกำไร มันไม่น่าเป็นไปได้เลยนะ การจัดห้องให้เยอะที่สุดถ้าทำโรงแรมน่าจะเป็นการที่ทำให้เราเกิดกำไรที่สุด แต่อาจารย์เต๋าก็บอกว่าลดพื้นที่แต่มีกำไรมันหมายความว่ายังไง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับอาจารย์ก๊อฟกับอาจารย์เต๋าใน Renovation Q&A วันนี้ผมอาจารย์เต๋ากับอาจารย์ก๊อฟชวนเข้าโรงแรมกันต่อฮะ
ครับ เอาอีกแล้วอาจารย์ก๊อฟเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว พอต้องบอกท่านผู้ชมว่าครั้งที่แล้วเนี่ยหลายท่านคิดว่าเอ๊ะเรามีบ้านเก่า
อืม
เรามีตึกแถวเก่าหรืออะไรต่างๆอาจจะทำเลไม่ดีแต่มีโรงแรมได้ไหม
อ่า
แล้วก็พบว่าจริงๆเราสร้าง theme hotel ในการ renovate ของเราได้
เขาเรียกว่าดูไปแล้วจากเทปที่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มมีความหวัง
อยากบอกท่านผู้ชมที่ดูเทปนี้เลยให้ลองกลับไปดูเทปที่แล้วเพราะคนชอบมากจริงๆนะฮะมีประมาณ17ไลค์เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ลดพื้นที่แต่มีกำไรมันไม่น่าเป็นไปได้เลยนะการจัดห้องให้เยอะที่สุดถ้าทำโรงแรมน่าจะเป็นการที่ทำให้เราเกิดกำไรที่สุดแต่อาจารย์เต๋าก็บอกว่าลดพื้นที่แต่มีกำไรมันหมายความว่ายังไง
คือหมายความว่าอย่างนี้ครับงานสถาปัตยกรรมหรือว่าพื้นที่ว่างภายในอาคารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากการมีพื้นที่โล่งโปร่งสบายการมีพื้นที่ที่เราได้หย่อนสายตาหย่อนใจหรือผ่อนคลายบ้างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเพิ่มความรู้สึกอยากมาอยากอยู่เราควรจะสร้างพื้นที่นี้ให้ได้ให้เกิดขึ้น
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับไปนะครับสู่โรงแรมนะที่เป็นอาคารพาณิชย์2 คูหาถ้าพูดง่ายๆที่จากเดิมเนี่ยเป็นแค่ห้องพักอาศัยรวมเก็บราคาถูกๆให้กับน้องพนักงานที่มาเช่าหรืออะไรต่างๆแต่ถูกเมื่อปรับไปเป็นโรงแรมเนี่ยให้จันเต๋าเล่านิดนึงว่าจากเดิมมันกี่ห้องแล้วมันถูกหลังปรับไปแล้วเนี่ยมันเหลือกี่ห้องนะ
ครับ ผมไปถึงเนี่ย11ห้องนึกภาพตามนะคุณผู้ชม11ห้องเนี่ยห้องละ2คน ก็22หัว
22 หัวถ้าแบ่งเป็นเตียงง่ายๆเนาะเราก็เป็น22เตียง
22เตียงผมไปถึงผมไปสรุปแผนธุรกิจที่ผมจะจัดสรรฟังก์ชันให้กับเจ้าของใหม่เลย
ครับ
ผมขอทุบออกห้องหนึ่งเลย
เฮ้ย จาก11 ห้องนะ
10 ห้องเหลือ10ห้อง
เหลือ10ห้องมันหมายความว่าเราน่าจะสูญเสียรายได้ไป1ห้อง
1ห้องใช่ไหมฮะ
แต่อาจารย์เต๋าบอกว่าเราลดแต่เราได้กำไรลองขยายความตรงนี้นิดหนึ่ง
ผมสามารถทำให้ที่เนี่ยจาก22หัวผมทำให้เป็น26
เดี๋ยวนะจากเดิมเหลือ10ห้อง จาก11ห้องนะมันเหลือ 10ห้องแล้วแต่10ห้องนั้นสามารถจัดเป็น26หัวได้ก็คือการเพิ่มเตียงเข้าไปได้
11 ห้อง ใช่ เพิ่มพื้นที่แล้วผมสามารถแบ่งไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ห้อง master นอนกันแค่2คนนอนกับกลุ่มเพื่อนหรือนอนรวมเกิดอย่างนี้ขึ้นได้
ครับ หลังจากที่เราลดห้องให้น้อยลงเหลือ10ห้องไอ้ห้องที่ลดเนี่ยเรามาทำอะไรหรือมันกลายสภาพมาเป็นอะไรที่มันทำให้เพิ่มมูลค่าได้
สำหรับโปรเจกต์นี้ผม ทุบชั้นเรียกพื้นชั้น2ห้องหนึ่งออกเนี่ยมันกลายเป็นโถงสูงเป็น double space ตรงนี้ผมไม่ได้เอามาเป็นแค่โถงอย่างเดียวเป็นร้านกาแฟด้วยและเป็นส่วนกลางเพราะว่าโรงแรมที่เป็นประเภทโฮสเทลเนี่ยมันต้องมีส่วนกลางให้เขาได้ลงมาใช้พื้นที่ร่วมกันอย่างในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าชั้นล่างเนี่ยนะฮะจะจัดเป็นคล้ายๆกับเป็นร้านกาแฟหมายความว่าคนข้างนอกเนี่ยเข้ามาใช้ได้ด้วย
อ๋อ เพราะฉะนั้นพื้นที่ชั้นล่างไม่ได้ถูกจัดเป็นล็อบบี้อย่างเดียวแต่กลายมาเป็นคาเฟ่กลายมาเป็นนะฮะสถานที่ถ่ายรูปอะผมไม่รู้จะพูดไงมันหลากหลายเหลือเกินนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เข้ามาใช้ทำให้เกิดกิจกรรมและทำให้เกิดว่าครั้งหน้าเขาสามารถมานอนพักที่นี่ได้พื้นที่ชั้น2และ3ผมสนใจมากเพราะว่าเมื่อกี้เราห้องเราลดไปแล้ว1ห้องนะ
ครับผม
แล้วเหลือ10ห้องแต่อาจารย์เต๋ากำลังบอกว่ามันได้ถึง26เตียงมันเป็นไปได้ไงอะ
ครับ อ่ะส่วนหนึ่งนะครับห้องหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นห้องใหญ่เราก็ทำเป็น
ครับ
master ซะอันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน
อ่ะนอน 2คนปกติ
แต่ห้องที่เริ่มมีความซับซ้อนขึ้นคือห้องที่เขาเรียกว่านอนกันเริ่ม4คน เป็นเตียงคู่เราจะเห็นนะมีเตียงคู่
ห้องหนึ่งก็สามารถเป็น4เตียงเป็น6เตียงอะไรต่างๆพวกนี้ได้ด้วย
ใช่ใช่อย่าง4เตียงเนี่ยนะครับแสดงว่า4คนเนี่ยอาจจะมาด้วยกันหรืออาจจะไม่ใช่เพื่อนกันก็มี
เป็นเพื่อนกัน ห้องมากที่สุดกี่คน
ห้องมากสุด เดี๋ยวนะฮะ12
โอ้โหนี่เหมาะมากห้องนี้อาจารย์เต๋าออกแบบให้ตัวเองเพราะอาจารย์เต๋ากับแฟนเนี่ยนะฮะ
ไปกันอีก11
ไปกันอีก11
มันอารมณ์นาง12สมัยก่อนนะฮะอาจารย์ก๊อฟ
เป็นห้องเลยนะ
ครับคึกคักเลย
ห้องนี้ดูเหมือนว่าเตียงเยอะมาก11เตียง
ครับ
วิธีการจัดโซนยังไงถ้าเขาแบบโอเคไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรืออะไรต่างๆพวกนี้มันก็บางทีมันไม่สะดวกเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่เราก็ต้องวางไอ้โซน12คนเนี้ยให้แบ่งเป็น3โซนย่อยอีก
อ๋อเขาสามารถมาแล้วแยกเป็นส่วนๆก็ได้เป็นกรุ๊ปก็ได้
กรุ๊ป เขาจะเปิดรวมกันเป็นปาร์ตี้12คนหรือจะเป็นแค่8คนหรือจะเป็น4คนทำได้หมด detail เล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็สำคัญอาจารย์ก๊อฟคืออย่างชั้นที่เป็นชั้นรวมเนี่ยก็แสดงว่าอาจจะ
ครับ
backpack มาคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะอยู่บนสุด
เข้าใจละ
ต้องเดินหน่อยต้องเดินหน่อยแต่ในการเดินตรงนั้นเนี่ยคือเขาก็มาพักคนเดียวเนี่ยเข้าใจได้แต่ถ้ามากับกลุ่มเพื่อนครอบครัวอาจจะไม่อยากจะหิ้วของเยอะละให้อยู่ชั้นแรกๆ
อืม ท้ายที่สุดเห็นไหมฮะอาจารย์เต๋าพยายามจัดสรรประโยชน์ให้กับทุกคนทุกพื้นที่เนี่ยเกิดมูลค่า
แต่ระหว่างทางที่สำคัญทั้งหมดเนี่ยเราต้องมองเรื่องของต้นทุนและพื้นฐานเดิมงานระบบโครงสร้างต่างๆพวกนี้เราจะไปแบบว่าเอาเปลี่ยนเอางานระบบไปอยู่นู่นให้หมดอะไรเงี้ยมันทำอย่างนั้นทั้งหมดไม่ได้ เพราะฉะนั้นการมองแบบนี้คือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันใช้ต้นทุนเดิมให้เยอะที่สุด
เพราะฉะนั้นนะแค่เราจัดสรรพื้นที่ดีๆนะก็จะสังเกตเห็นว่านะจาก11ห้องที่มีทั้งหมด22เตียงมาตอนนี้เหลือแค่
22 หัว22หัว
22หัวนะแต่ตอนนี้ไปที่10ห้องแต่ว่าสามารถเพิ่มได้ถึง26หัวทีเดียวโอ้เพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นมุมมองในการจัดสรรพื้นที่ที่น่าสนใจสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการรีโนเวทนะฮะไม่ว่าจะอยากทำเอาบ้านเก่าตึกเก่าไปทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถปรึกษาพวกเราได้นะครับส่งข้อความหรือ
ใช่
inbox มานะฮะในเพจ The Renovation ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเราจะได้มีกำลังใจทำกันต่อไปนะแล้วก็เราพร้อมที่จะตอบคำถามทุกคำถามนะและคำถามไหนที่น่าสนใจเราจะคัดขึ้นมาพูดคุยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถรู้แล้วก็สามารถเห็นโอกาสในการพัฒนาทางด้านการรีโนเวทกันได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ